ฮัลโหล1 2 3สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกมมิ่งทุกท่านนะเจ้าวันนี้ก็มาอยู่กับอีเจ้ชนเนาะวันนี้เรามาเล่นเกมอะหยังเล่นเกม Fairy Tail อันดับแรกนะเจ้าสำหรับมือใหม่ที่ยังบ่เข้าใจเกมนี้ก็มาเล่นด้วยกันเนาะมาเล่นตัวกันตอนแรกก็มารับสัตว์เลี้ยงก่อนอีเจ้รับเป็น อะหยังนี่ อีลิงน้อยอยู่ในถังกะละมังอุ้ยละอ่อนต้อนแต้นน่ารักขนาดเนาะ ตอนนี้ก็วิ่งไปเจ้าเจออีหยังปะอีหยังปะอีปลาหมึกเจ้าเราจะต้องมายิงอีปลาหมึกเนาะมากดแล้วก็กดเวทยิงใส่ตัวมันเป็นเวทคลื่นเสียงนะเจ้าโอ้ยิงตุ้มโอ้อีลิงน่าก็ไปตบตอนนี้เหลือตัวนึงเราก็กด auto ได้เนอะเกมนี่นะมันมีเกมลักษณะมันจะเป็นแบบ auto เนอะแล้วก็วิ่งได้จุดมันแล้วเป็นจุดแบบ private เนอะ costume เดี๋ยวเลเวลที่5เราถึงจะรับได้เนาะ ตอนนี้เราเวล4อยู่โอ้ย วิ่งไปเจ้าโอ้ยอีน้องก็วิ่งวิ่งเนาะ
長く駅にいると
เป็นจะได้พ่อ
変に思われちゃうかもしれませんね。
ตอนนี้แปลงร่างเจ้าแปลงร่างเป็นคนเก็บตั๋วรถไฟ
サラマンダーが本当に来たら、
ตอนนี้ มาเป็นคนคุมแล้วเราจะต้องเจอกับอันอย่างอ๋อเจอกับอินัตสึนะเจ้าอินัตสึมากับตัวอันอย่างตัวแฮปปี้กะ
私、捕まえられるかな。あ、そうなんです。
ตัวแฮปปี้ก็บอกว่า
こんな時に悪いんですけど、捕
จัดการมันสลาแมนเดอร์
まえちゃいますね。
โอ้ตอนนี้เรามาในเคสที่ว่าเป็นสลาแมนเดอร์ตัวจริงกับตัวปลอมนะเจ้าแล้วก็ยิงตู้มเข้าไปว้ายเจ้าจะยะอันหยังเพิ่นว่า เจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจมาถาม หาทำไมก่อกิ้งก็ฮู้อยู่น่ะอ๋อ อันยิงกันอันยิงอีกไอ้ตู้มโอ้ยแล้วตบอีกไปอีกหนึ่งดอกนะเจ้าโอ้โดนพลังมังกรเพลิงร่มละนี่ละนาดว้ายผู้เจ้า ละอ่อนมาจากไหนเจ้าสาวน้อย สาวน้อยหน้ามนต์คนใส่มาจากไหน อะอย่างนี้มีสลาแมนเดอร์2คนแล้วจะมึงจะหนีไปไหนเจ้าฮะคิดจะหนีไปไหนตอนนี้ได้มาแล้วนะโอ้ได้แพ็คอะไรนี่โอ้เป็นชุดนักเรียนแล้วก็มีทรงผมมีชุดนะจะเป็นชุดเมดโอ้แต่งตัวงามประล่ำประอ๋อมันก็มีแพ็คให้เติมเนาะโอ้นี่กดรับรางวัลฟรีกันเจ้าเป็นเงินเนาะอ๋อตัวนี้ก็เป็นรางวัลสะสมนะเจ้าว่าอยากจะได้อันหยังเนาะโอ้รับแล้วได้คอสตูได้เงินนะเจ้ามีเงินเฮ้อเนาะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปตอนนี้เป็นเคสที่ว่าตามหาซาลาแมนเดอร์ตัวจริงตัวปลอมเนาะ ตอนนี้ก็รับไปฉันจะต้องตามหาให้ได้เนาะมีใคร มานี่ มาตามกันไปจ้ะ แล้วเราก็วิ่งทำภารกิจเนื้อเรื่องไปโอ้คนนี่ก็เยอะปะล่ำปะเหลือ เยอะจนมองหาตัวละครแล้วก็มาเห็นเนาะ นี่เป็นเซิร์ฟที่เท่าไหร่แล้วเราเล่นเซิร์ฟที่2เนาะ ตอนนี้ก็มาคุยรู้จักค่ะรู้จักนะเจ้าถ้าก็วิ่งวิ่งโอ้ยล่นไปล่นไป ล่นภาษาล่นนี่ภาษากำเมืองนี่ล่นนี่แปลว่าวิ่งนะ
本当はおいくらかしら？素敵な。
วิ่ง แล้วเรามาอยู่ เรามีไหนนี่เจ้า มีไหน มีไหน
あの店じゃ買えない
อ๋อคุยกับลูชี่
魔法を
ลูชี่มีไหน
操るっていう。この町にいるの？
จะ วิ่งไปเจ้าวิ่งไป ล่นไปนะ
なんでしょう。
เดี๋ยวถ้าพูดว่าล่นเดี๋ยวจะ
何かがおかしいような。
บอกเข้าใจ พูดอ้ววิ่งนะดีแล้วอ๋อตอนนี้มาเจอกับใคร
ちょっとあんた失礼じゃない？
โอ้แฟนครับซาลาแมนเดอร์
サラマンダー様はすっごい魔導士なのよ。謝りなさいよ。
ก็มันบ่เจือนะอันนั้นซื้อกลับมาช่วยนัทซื้อบอกว่าข้ามาช่วยแล้วบ่ต้องกลัวนัทซื้อว่าโดนคนไฟเข้าไปเจ้าแล้วก็โดนพลังคลื่นเสียงโดนอีลิงน้อยตบโดนพลังน้ำระเบิดโดนฟ้าผ่าลงมา ตอนนี้เหลืออยู่2คนโอ้โดนดัชชื่อตีเอาแล้วก็ใช้พลังคลื่นเสียงลงไป ตายเรียบเลยเจ้า ตอนนี้เราก็ได้นัชชึมาเป็นคู่หูอีกตัวหนึ่งนะเจ้าเป็นระดับเอสเนอร์ ตอนนี้ก็จะวิ่งไปอีนะอีนั่นมันหายไปแล้วนะเจ้าตอนนี้เราก็จะวิ่งไปตามหาลูชี่กับมาลูชี่มาแล้วลูชี่ก็จะมาคุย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 แล้วเราก็วิ่งกันไปล่นล่นล่นไปเนอะระวังเนอะ มันจะเพลิดนะ เพลิดนี่ลื่นลมนะ เพลิดนี่แปลว่าลื่นล้มนะเจ้า
そんなの街の中にいるはずがないでしょ。
แต่ว่า ถ้าจะมาอู้ว่าเต้าเต้าเต้านี่หกล้มนะ
私はそろそろ行くけど、
เราจะไปใจปิดนะกับคำเมืองนี่กำเมืองนี่
ゆっくり食べなよね。
กันนานนะโอ้ตอนนี้นักชื่อก็ เลิบไปแล้วนะเจ้า โอ้ยเปิ้นจะมีใจให้กันเนอะ ตอนนี้เราก็วิ่งไป ล่นไปล่นไป โอ้โออะไรเอ่ย โอ้ เราต้องมาเจอที่นี่อีกแล้ว เป็นจะได้พ่องโอ้ตอนนี้เรามาเจอสมุนลูกสมุนชั่วร้ายนะ นี่เราก็จะยิงมันเราก็ต้องสู้กับมันนะเจ้าภารกิจนี้เป็นแบบเกมแบบเก็บเวลไปเรื่อยๆเนาะมันบ่มี quest สิ้นสุด มันก็จะเก็บเวลสะสมเวลไปเรื่อยวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบคลิปไปตามหาซาลาแมนเดอร์ก่อนเนาะ
私に任せて。
เราค่อยไปเป็นทีละ step step ไปตอนนี้ได้คุกกี้รัน ได้คุกกี้รันเจ้าคุกกี้แห่งการทำนาย เดี๋ยวจะพาไปเต้นคุกกี้รัน ได้คุกกี้รันมาแล้วก็จะพาไปเต้นคุกกี้รันกันเนาะโอ้อะถูกไอดีมาจะได้พ่อ
女の子たちがパーティー。
เดี๋ยวก็ไปดู เดี๋ยวก็ไปพอเนาะพอในภาษาอังกฤษแปลว่าภาษา เมียงนี่แปลว่ามองเนาะ พอแปลว่าดูพอนี่แปลว่าดู พอพึ่งไม่เอกออ่างพอ ตอนนี้เราก็มาเจอกับสมุนอีกแล้วนะเจ้า ตอนนี้มีนักสืบเอาพลังคลื่นเสียงเจ้าพลังคลื่นเสียงนี่ก็เหมือนกับ King Energy มั้งของเพลงของอะไรอย่างนะไซตามะเนอะ King Energy นะ ตอนนี้มันก็มาแล้วนะเจ้าโอ้มา4ตัวมันก็จะตั้งค่าย ตั้งค่ายกะตั้งค่ายอะไรอย่าง จ้อโอ้ตายไปสามเจ้าเราจะมาตั้งค่ายไปล่ำเปลือโดนพลังคิงเอเนจีไปอีกนะเจ้าตายบ่หยัง ตายบ่เหลือจากเจ้าโอ้ตอนนี้ก็คุยกับนัตสึไปถ้าก็จะนัตสึก็บินไปกับแฮปปี้แล้วก็ยิ้มมีความสุข โอ้ ไปเจ้าวิ่งไปหาปัจจัย ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วก็
そんなに慌ててどうしたんだ？
ล่นล่นล่น มาคุย
あのパーティーなら
คุยแล้วก็ใช้น้ำยาเปลี่ยนร่าง
参加できるのは女性だけ。ここに女性に変身できる薬がある。
เปลี่ยนร่างแล้วกลายเป็นโอบาจังนะเจ้ากลายเป็นโอบาจังอีป้าแก่นะเจ้า
飲めば。どういたしまして。
เป็นจะได้พ่อ
魔法教室に戻ったら
เป็นอีป้าแก่แล้วก็คุยคุยแล้วก็อ่ะมาอยู่บนเรือละ
先生によろしく伝えてくれ。
เอาอยู่บนเรือเรือก็ลอยเท่งเต้งอยู่กลางลำน้ำนัตสึมันก็แพตามเนื้อเรื่องนะเนาะเจ้าเนาะ
ルーシー、細かい話は後回しっぽいね。
นัตสึนี่มันจะแพ้นะ
逃げよう。
เราก็พาลูชี่บินหนีออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็พาลูชี่บินหนีออกมาแล้วโอ้ตอนนี้เหมือนเรือจะไปชนกับหินโสโครกอย่างสักอย่างภารกิจเราก็สำเร็จไปอีกหนึ่งนะเจ้าตอนนี้เราก็เลเวล9แล้วตอนนี้กลับมาเป็นร่างเดิมตอนนี้นัตสึก็มาอยู่ตรงกลางนะ
これ以上近づけさせません。
โอ้ มันลอยขึ้นมา แล้วก็จะจัดการกับพวกวายไล่นะ นิ้วบาลูจ้ะ
その船に勝手に乗ってきちゃいかんだろう。
ตอนนี้นัตสึกับลู แฮปปี้กับลูชี่เข้ามาแล้วเราก็ได้ลูชี่มาเป็น
私、ルーシー。
คู่หู โอ้ยงามเจ้าแต่งามมาสู้เป็นป้าน่ะ งามมาสู้อีป้าเนาะ ตอนนี้ก็เราก็มาสู้กับนี่จ้ะซาลาเมนเดอร์ตัวปลอมก็เป็นไอตัวแบบ อยู่ตรงกลางเนาะมันก็จะเสร็จสิ้นภารกิจมันจะเป็นภารกิจสุดท้ายของขึ้นอัพเป็นเลเวล10นะ พลังมังกรพิษเจ้าโอ้เจอพลังพิษเข้าไปก็เจอพลังมังกรไฟเจอพลังคิงเอเนจีจะโดนลิงตบ ลูชี่ก็เสกมาออกมายิงธนูนะเจ้าโอ้มาอีกแล้ว บัดนี้มันก็จะตั้งค่ายกันเนาะ ปึ๊บตั้งค่ายป้องกันอีกซาลาแมนเดอร์ตัวปลอมนะเจ้าซาลาแมนเดอร์ตัวปลอมก็ปล่อยพิษออกมาก็โดนกันไปทั่วหน้านัตสึก็ปล่อยไฟก็โดนกันไปทั่วหน้าโดนพลัง คิงเอเนจีอีกก็โดนกันไปทั่วหน้าโดนพลังลูกเห็บไฟตกลงมาก็โดนกันไปทั่วหน้าตอนนี้ ทุกอย่างก็โดนอควาเรียสเจ้าใช้พลังน้ำโถม ตายบ่ยังมีคนหนีต้วย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวพลังมังกรพิษเจ้าพ่นมาอีนัตสึก็กินเข้าไปฮ่าฮ่าบ่มันอย่างยังมาสู้ได้นะ อ๋อตอนนี้เป็นจะได้นัตสึก็ชกเข้าไปอีกหนึ่งดอก แพ้ไปแล้วนะเจ้าโอ้ตอนนี้เราก็สำเร็จคลิปสลาแมนเดอร์ตอนนี้เราก็จะได้ของเวลชิปมาแล้วโอ้ ยได้มาก็ล่ำไปเหลือนะเป็ดจะได้พ่อถูกใจกันมั้ยถ้าถูกแล้วก็กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่นี่เนอร์สวัสดีเจ้า